สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับดรสุราครับ
ค่ะทราบว่าอาจารย์เพิ่งกลับจากเขานางจีนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับไปเขานางจีนมา ตรงเขานางจีนน่ะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ค่ะ
เวลาพูดถึงเขาใหญ่เนี่ยดรสุราจะไม่ทราบหรอกครับว่าเขาใหญ่เนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่
ต้องระบุพื้นที่ด้วย
เพราะเขาใหญ่เนี่ยกินพื้นที่ถึงสิบเอ็ดอำเภอสี่หรือห้าจังหวัดนี่แหละครับ
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงนี้นะครับ อยู่ในเขตอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีตรงนั้นเรียกว่าตำบลนนทรี
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็พื้นที่เราเนี่ยอยู่ในหมู่ที่สิบสี่ ตรงนั้นเรียกว่าหมู่บ้านเขานั่งจีน
อืมค่ะ
แต่นั้นมีประมาณสักเจ็ดไร่นะเป็นพื้นที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเพราะว่ามีเสาเขตของอุทยานแห่งชาติแล้วก็พอพ้นเสาเขตมาก็เป็นถนนลูกรังเล็กๆแล้วก็เป็นที่ของเราเลยนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมีไฟฟ้าแล้วก็มีประปาด้วยนะ เลยจากที่เราไปหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่ดินของตระกูลอุตลุน
ค่ะ
เขามีกันผมจำไม่ได้ว่าเจ็ดหรือสิบพี่น้องเนี่ยหรือเก้าพี่น้องเนี่ยเขาก็แบ่งกันคนละสิบไร่สิบไร่สิบไร่แล้วก็พื้นที่เขาก็ติดกับเขานางจีนเหมือนกันนะคือแต่เดิมเนี่ยคุณวิชาญเนี่ย เขาเป็นเจ้าของโรงกลึงแล้วตอนหลังเนี่ยแบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะแกก็ต้องขายโรงกลึงนะฮะเอาเครื่องจักรไปขาย แล้วก็วันหนึ่งผมขับรถไปก็ไปเยี่ยมที่ดินเราเลยนะครับ ก็ไปเห็นคนทำงานอยู่ในสวน ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปคุยกันก็เลยรู้จักกับคุณวิชาญนะคุยไปคุยมาก็วันหนึ่งเนี่ยคุณแม่นะเสีย
ค่ะ
เราก็ไปงานศพคุณแม่ไปเป็นประธานงานศพให้กันนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยสนิทกันแล้วก็คุยกันเรื่องอาชีพ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนมาทำอาชีพเป็นผู้เพาะพันธุ์กาแฟ แต่ไม่ใช่ว่าเพาะพันธุ์แบบกาแฟโดยทั่วไปนะเพาะพันธุ์กาแฟที่จะใช้เมล็ดเนี่ยนะครับมาทำกาแฟแบบสวนจันทร์
ค่ะ
อันนี้หมายความว่าคือก็เป็นกาแฟพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับ นะจริงๆก็จะว่าของเราไม่ถูกของคนเยอะไปหมดเลยแต่ว่าเราใช้กาแฟแบบพันธุ์นี้
อืม
ซึ่งเป็นอาราบิก้าแต่ว่าปลูกบนพื้นราบได้นะ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพันธุ์แบบอาราบิก้าเนี่ยจะต้องปลูกบนภูเขาสูงใช่ไหมหรือว่าปลูกบนที่สูง
ค่ะ แล้วก็อากาศเย็นๆค่ะ
ครับ แต่ว่าอาราบิก้าพันธุ์นี้นะครับก็สามารถจะปลูกบนพื้นที่ราบได้ เวลาบอกว่ารู้ได้ไงว่าปลูกในพื้นที่ราบได้ก็เราปลูกมาแล้วที่จังหวัดจันทบุรีคือไม่ใช่เรานะคนเนี่ยปลูกกันเยอะมากเลยเป็น
คือเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ปลูกกันเป็นร้อยร้อยพันพันเจ้าเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าในพื้นที่ประมาณ
ค่ะ
หกหมื่น กว่าไร่มั้ง
ก็ได้ผลผลิตที่ดี
แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ให้คนเขาไปซื้อเม็ดกาแฟคือเราไม่ได้ซื้อเองนะ ก็มีคนเนี่ยรวบรวมเม็ดกาแฟแล้วเราก็ไปซื้อมาอีกทีหนึ่งแล้วก็นำไปทำผลผลิตเป็นเม็ดกาแฟแบบสวนจันทร์
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยต้องทราบว่าแบบเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยมาจากสวนไหน เพราะเราไม่ต้องการที่จะให้มีสารปนเปื้อนยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาผมไปที่เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าผมมีความสุข เวลาเราไปในสถานที่แบบแต่ละแห่งเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ไปในพื้นที่บางแห่งเนี่ยเราไปแล้วมันเหมือนกับมีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเจ้าบุญนายคุณเนี่ยมาเต็มไปหมดเลย
หมายถึงว่าไปแล้วอึดอัดมีความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจใช่ไหมคะ
ไปแล้ว ไปแล้วอึดอัดบางครั้งเนี่ยพอไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องร้ายตามมาตลอดเวลา
อืมอืม
ในระหว่างที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับว่าเจ้ากรรมนายเวรนะมาแอทแทกแล้วเหมือนกับเราเนี่ยดวงตกดวงอ่อนทำนองเนี้ยนะเชื่อตาม
ค่ะ ค่ะ คือนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นเรื่องของแบบพลังงานมากกว่า
ค่ะ
พอไปแล้วเนี่ยแบบพลังงานอ่อนมากเลยตกมาก
ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนกับคลื่นต่างๆนานาเนี่ยนะถ้าคลื่นอ่อนใช่ไหมครับก็ถูกคลื่นอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย
อืม ค่ะ แทรกได้ ค่ะ
เหมือนกันครับไปในบางพื้นที่เนี่ยเราก็จะมีแต่เรื่องแต่ราวแบบพอไปในบางพื้นที่เนี่ยนะเรารู้สึกว่ามีความสุขมองไปทางไหนเนี่ยเหมือนกับมีเทวดาคอยแบบอนุโมทนาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลทำนองเนี้ยจิตใจโปร่งสบาย
ไปแล้วสบายกายสบายใจ
ฉันใดก็ฉันนั้นครับ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมไปเขานางจีนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเกิดความแบบสบายกายแล้วก็สบายใจ
บรรยากาศที่นั่นดีมากด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
โล่ง คือแต่เดิมเนี่ยเขาแถวเนี้ยนะแบบภูเขาแถบเนี้ยเป็นภูเขาหัวโล้น
อ๋อ
เมื่อประมาณสักเห็นคุณวิชาญกับคุณวิชัยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยเป็นภูเขาแบบหัวโล้นคนขึ้นไปเลี้ยงสัตว์ไปบุกรุกถางป่าทำนองเนี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
จนหลังๆเนี่ยต้องขอบคุณหน่วยงานแบบราชการ
ค่ะ
ที่ประกาศเขตอุทยานแห่งชาติ
อืม
พอประกาศเสร็จใช่ไหมครับพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานกันเข้มแข็งมากเลย
ค่ะ
จนเดี๋ยวนี้เป็นป่าใหญ่เป็นป่าเป็นป่าสมบูรณ์
ค่ะ
เป็นป่าเพิ่งเกิดมาประมาณสัก สามสี่สิบ ปีนี่แหละแต่กลับกลายเป็นป่าที่สมบูรณ์มากในนั้นก็มีมีหมีด้วยนะครับมี
อืม อ๋อ
กระรอกมีกวางมี
พอมีป่าก็แน่นอนละสัตว์ป่าก็จะมาอยู่กันเต็มพื้นที่อะนะคะค่ะ
สัตว์ป่า ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่มีนะผมถามเขาแล้วคือช้าง
อ๋อ
นอกนั้นนะสัตว์ป่ามีครบหมดแทบจะทุกแบบประเภท
ค่ะอาจารย์
ดังนั้นเนี่ยแล้วก็เลยจากที่เราไปหน่อยนะผมไม่เคยทราบเลยนะผมนึกว่าที่เราเนี่ยพอพอพอสิ้นสุดที่เราแล้วใช่ไหมก็จะกลายเป็นสถานที่ป่าทึบอะไรไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ปรากฏครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณวิชาญคุณวิชัยเนี่ยพาผมขับรถไปอีกแบบอีกไม่กี่กิโลอะผมเจอสนามกอล์ฟ
ค่ะ
คือดอกเตอร์สลาเคยไปที่ดินผืนนี้มาแล้วแต่เจอสนามกอล์ฟอยู่บนถนนใหญ่ใช่ไหมครับ
อยู่ตรงถนนใหญ่ริมถนนใหญ่
ใช่ตรงนั้นจะมีแต่ชาวญี่ปุ่นแบบเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แต่พอเลยที่เราไปหน่อยเนี่ยนะเป็นสนามกอล์ฟที่ใหญ่เขาเคลมว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คือหมายถึงว่าอยู่อยู่ในซอยเข้าไปข้างในเหรอคะ
เข้าไปหน่อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไปเจอสนามกอล์ฟใหญ่มากโรงแรมใหญ่มาก
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่อยู่บนพื้นที่ราบใช่ไหมคะอาจารย์
อยู่บนพื้นที่ราบครับแล้วก็แต่ว่าพอพ้นพื้นที่ราบไปก็เป็นภูเขาอีกแล้วเป็นลูกเขาบางลูกอยู่ใกล้บางลูกอยู่ไกลสลับซับซ้อนไปทำนองนี้บรรยากาศมันสวยมากเหมือนเมืองนอกเลย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่า มีบ้านเรือนของคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเราอย่าไปเอ่ยชื่อเขาดีกว่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นพวกดาราดังๆเนี่ยก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่นั่นกัน
อืม
แล้วก็ที่แบบโรงแรมเนี่ยนะ ผมขึ้นไปจะไปขอข้อมูลเขาเนี่ยนะครับ ปรากฏไปเจอถุงกอล์ฟเนี่ยประมาณสักสองสามร้อยถุงมั้ง
โอ้โฮ
ตั้งเต็มเลยบอกเอ้ยมาถุงกอล์ฟเยอะอย่างคุณขายถุงกอล์ฟเหรอเขาบอกดิฉันไม่ได้ขายถุงกอล์ฟ
ค่ะ
นี่เป็นถุงกอล์ฟของนักท่องเที่ยวชาวแบบเกาหลี
อ๋อ ก็คือแสดงว่ามาบินมาเที่ยวมาเล่นกอล์ฟกัน
ใต้นะฮะ คือไม่ได้มาเที่ยวอะไรเลยครับบินมาจากเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาลงสนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
แล้วจากนั้นนะคือไม่ทำไม่ไปไหนเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อืม
นั่งรถโค้ช ไปที่โรงแรมที่ว่าที่ใกล้กับที่ดินของเราเนี่ยนะครับ
คือดิ่งไปเล่นกอล์ฟเลย
ดิ่งไปเล่นกอล์ฟแล้วก็อยู่นั่นไม่ไปไหนเลยครับ
อ๋อ
เช่นมาห้าวันก็เล่นกอล์ฟทั้งห้าวัน
ค่ะ อา
เราเล่นกอล์ฟเสร็จก็เดินทางกลับก็ขนกระเป๋ากอล์ฟกลับ
ค่ะ ภารกิจคือมาเล่นกอล์ฟอย่างเดียว
และคือมาเล่นกอล์ฟอย่างเดียวเลยเขาบอกว่าตอนนี้ทางแถบนั้นนะเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่น
ค่ะ
กับของคนเกาหลีมากอาจจะเพราะว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยบางแห่งเป็นพื้นที่สีม่วงนั่นหมายความว่าก็มีแบบโรงงานใช่ไหมครับ
โรงงานอุตสาหกรรม ค่ะ
แล้วก็แบบโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นชาวเกาหลี
ชาวต่างชาติค่ะ
นะ
เกาหลีญี่ปุ่น
แล้วพอ แล้วก็ผมเพิ่งทราบว่า จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี จี ดี พี ลำดับสี่ของประเทศไทย
อืม
จังหวัดเล็กมากเลยนะ
จากจุดกรุงเทพไปจนถึงที่ดินอาจารย์นี่ก็ไม่ไกลด้วยนะคะ
ก็ประมาณสัก ผมว่าประมาณสักร้อยกว่ากิโลต้นขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะขับสบายๆชั่วโมงครึ่งทางก็ดีตลอดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเราได้ไว้เจ็ดไร่ใช่ไหมครับผมก็แบ่งให้กับเพื่อนลายเพื่อนลายบางคนนี่เขากำลังลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์เนี่ยเห็นว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็อยากไปอยู่ด้วยก็คือว่าเขารู้ว่าพอเราไปอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงหมาแมวเลี้ยงวัวควายทำนองเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ปลูกเป็นบ้านหลังเล็กๆเนี่ยนะฮะเขาก็แบ่งกันคนละร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาแบ่งไปประมาณสักสี่ไร่กว่า ก็เหลือไว้ให้ผมเนี่ยประมาณสองไร่กว่าก็พอจะยกบ้านได้นะครับถ้ายกบ้านได้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงหมาแมวอะไรด้วยนะครับพอถัดไปเนี่ยเป็นที่ของคุณวิชาญคุณวิชัยเนี่ยแล้วก็พี่น้องตระกูลอุตลุนเนี่ยก็ทำเป็นสถานที่เพาะพันธุ์ก็ด้วยคำแนะนำของผมเนี่ยคือเขาเองเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องกาแฟมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคุณวิชัยเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องการเพาะพันธุ์เก่งขนาดเป็นวิทยากรของจังหวัด
อ๋อ ค่ะ
จังหวัดเนี่ยจะเชิญไปสอนเรื่องการเพาะพันธุ์นู่นนี่นั่น
คุณวิชัยนี่เป็นพี่ชาย คุณวิชาญเป็นน้องชาย
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ตัวคุณวิชัยเนี่ยยังเป็นเจ้าของโรงกลึงอยู่ผมไปเยี่ยมโรงกลึงมาแล้วก็ใหญ่ผมควร
ค่ะ
แต่คุณวิชาญเนี่ยขายโรงกลึงไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็มามุ่งเรื่องของเพาะพันธุ์
นะฮะ แล้วก็มามุ่งเรื่องเพาะพันธุ์แต่พี่ชายก็ช่วยด้วยพี่ชายพี่สาวก็ช่วยกัน
กาแฟ ค่ะ อืม
เป็นครอบครัวที่เขาก็ยกบ้านคนละหลังละหลังนะในพื้นที่ที่พ่อเขาให้พ่อเขาแต่เดิมเนี่ยมีพื้นที่ประมาณร้อยกว่าไร่แล้วก็แบ่งให้ลูกคนละสิบกว่าไร่สิบกว่าไร่เนี่ยแล้วก็ที่ก็ติดเขานะฮะเขาก็ยกบ้านคนละหลัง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 แล้วพอวันศุกร์เขาก็จะไปอยู่ที่นั่นกันนะ
อื ม อืม
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็กินข้าวอะไรด้วยกันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากดูแล้วเป็นคนรักสัตว์แต่พอสมควรผมก็แบบแนะนำนะฮะแนะนำว่าโอเคงั้นก็เม็ดพันธุ์กาแฟเดี๋ยวผมเอามาให้ก่อน
อบอุ่น
แล้วเดี๋ยวค่อยหักกันทีหลัง พอได้ต้นกาแฟแล้วคุณก็ขายกันแล้วกันนะเพราะใจผมเนี่ยอยากให้กาแฟพันธุ์นี้นะซึ่งเป็นพันธุ์แบบอาราบิก้าที่ปลูกในพื้นราบได้นะครับปลูกในชายแดนตะวันออกฮะ ตั้งแต่ตราดจันทบุรี ระยองสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกอันนี้เป็นโซนตะวันออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอพ้นจากอำเภอกบินทร์บุรีไปนะก็เป็นอำเภอแบบนาดี พอพ้นจากอำเภอนาดีไปเนี่ยนะก็จะเป็นวังน้ำเขียว
อืม
ตรงนั้นก็จะสวยใช่ไหมครับ
ค่ะอากาศดีด้วย
วังน้ำ แล้วก็อากาศดีวังน้ำเขียวแล้วก็จะไปทางภาคอีสานแล้ว
ค่ะ
แล้วในโซนทางนั้นก็เป็นที่ติดกันก็มีจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็สุรินทร์
อำนาจเจริญ
แล้วก็แบบอำนาจเจริญแล้วก็ไปลาวเลยนะครับดังนั้นแถบนั้นเนี่ยไปถึงลาวแล้วก็ไปยังกัมพูชาได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นโซนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ย มีโรงงานกาแฟเกิดขึ้นมีสวนกาแฟเกิดขึ้นบานเบอะเยอะแยะแต่ว่ายังไม่มีคนเริ่มนะทางคุณวิชาญกับคุณวิชัยเนี่ยเริ่มเป็นเจ้าแรก
ค่ะ
เริ่มโดยการที่เรา เป็นคนแนะนำให้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทราบจากคุณวิชาญนะบอกมันก่อนว่าก็มีพอพอเราลงข่าวให้ใช่ไหมครับคือตอนนี้เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฟรีเราไม่ได้คิดตังค์นะ
ค่ะ จริงๆตอนนี้เพิ่งจะเริ่มงอกขึ้นมานิดนึงเองค่ะค่ะ
นิดเนี่ยใช่แต่ว่ามันแข็งแรงมากนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบสนใจเป็นคนสนใจเรื่องแบบต้นพันธุ์ ผมก็สังเกตเห็นว่าทำไมต้นพันธุ์กาแฟที่คุณวิชาญเพาะเนี่ยกับคุณวิชัยเพาะเนี่ยมันแข็งแรงแอบถามเขาบอกเขาใส่ธาตุแบบสังกะสีลงไป
อ๋อ
ต้นแข็งแรงสวยงามมากแล้วผมคิดว่ามัน
คือเห็นจากรูปเนี่ยใบสวยเงา สวยมากเลยอะค่ะ ขนาดเป็นต้นเล็กๆนะอาจารย์
ผมว่ากาแฟอาราบิก้าชุดนี้นะ
ค่ะ
จะอยู่ได้นานประมาณโดยปกติกาแฟเนี่ยถ้าอยู่กลางแจ้งนะครับก็จะอยู่ได้นานประมาณห้าสิบปี
อืม
แต่ผมเชื่อว่าชุดนี้อยู่ได้นาน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีหรือว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีแต่กาแฟนะต้องทำใจนะว่าพอสิบปีเนี่ยต้องทำสาวเขาครั้งหนึ่งการทำสาวไม่ว่าตัดหมดเลยครับก็เลยแต่ต่อ
อ๋อ
พอเลยแต่ต่อไปก็จะงอกขึ้นมาใหม่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ภายในเวลาสักปีสองปีก็เก็บได้อีก
ค่ะ
นะแล้วก็จะเป็นต้นกาแฟต้นใหม่ที่
สมบูรณ์
ที่สมบูรณ์แล้วก็ให้ลูกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อถี่คือกาแฟเนี่ยดกหรือไม่ดกเนี่ยเขาดูที่ข้อ
ค่ะ อืม
ถ้าข้อถี่ลูกเยอะนี่ก็โอ้โหนะเก็บขายได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ถามคุณวิชัยคุณวิชาญว่าต้นทุนเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่แบบราคาอะไรที่คุณพอจะอยู่ได้เขาบอกถ้าราคาประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบบาทเนี่ยเขาอยู่ได้สบายๆ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าก็นอกจากจะหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังมีกำไรใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ก็เลยอยากจะบอกว่าเอาละ คุณทำแล้วเนี่ยผมก็จะสนับสนุนคุณต่อไปแต่ขออย่างหนึ่งคืออย่าฉีดยาฆ่าแมลงอย่าฉีดยาฆ่าหญ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่ามีสารปนเปื้อนแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าคุณเลิกอาชีพการเป็นเจ้าของ โรงกลึงแล้วเนี่ยแล้วคุณมาสู่ มาสู่อาชีพเพาะพันธุ์แล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเพาะพันธุ์แบบอย่างอื่นไปด้วยเช่นเถาองุ่น
อ๋อ องุ่นก็ปลูกตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ?
โอ้องุ่นนี่ปลูกได้ดีมากแล้วก็ปลูกแบบมีลูกนะ
อ๋อ ค่ะ
คุณจะเห็นว่าองุ่นที่ปลูกกันทั่วประเทศไทยเนี่ยปลูกเพื่อความสวยงามเยอะ แต่ไม่มีลูกแต่องุ่นที่ปลูกแถวกบินทร์บุรีแถวนู้นนะนะแต่ต้องเลือกพันธุ์มาดีๆนะ
ค่ะ
องุ่นที่เถาแข็งแรงแล้วมีลูก
อืม
แล้วก็รับประทานแล้วอร่อยนะฮะ
อืม
ตอนนี้หลังจากเราแนะนำนะเขาก็เริ่มตอนแล้ว
ค่ะ อืม
เริ่มตอนแล้วก็
คือเริ่มมีลูกมีอะไรออกมายังคะ?
ยัง
ยัง
เริ่มพัฒนาแต่ว่าเอาเถาเดิมมาเอามาทำเถาเดิมที่มีลูกมาทำ
อื ม ค่ะ
ก็คิดว่าแบบต่อไปเนี่ยหมู่บ้านคนที่มาอยู่แถวนี้นะฮะที่ได้คำแนะนำของเราเนี่ยก็จะนอกจากจะลดละเลิกแบบเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีรายได้จากพวกกาแฟพวกองุ่นอะไรพวกนี้นะซึ่งมันไม่
อืม ค่ะ
คือมันไม่กดดันมากนะ คำว่าไม่กดดันมากนี่ก็หมายความว่าถ้าคุณปลูกทุเรียนเนี่ย พอมีผลแล้วเนี่ยมันมันทำไมฮะแบบกดดันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ลงทุนค่อนข้างสูงด้วย แล้วก็ต้องดูแลอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วย
ลง ไม่พอแต่เวลา
ค่ะ
ได้ผลผลิตมาแล้วเนี่ยคุณต้องรีบขาย
ค่ะ
เหมือนกับว่า ถ้าไม่ขายก็เน่าเสีย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกาแฟนี่คุณถ้าคุณตากแห้งเนี่ยคุณเก็บไว้ได้นานเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้การขายเนี่ยไม่ต้องไปขายตามร้านแล้วเพราะว่ารับซื้อทางไปรษณีย์กันเยอะมากเลยนะการขนส่งมันง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าองุ่นก็เหมือนกันองุ่นก็นำมาทำไวน์
ค่ะ หรือว่าก็
แล้วก็
ก็ ก็ทานสด ๆ ก็ได้ด้วยค่ะอาจารย์
ทานสดก็ก็ขายได้ดีแต่ว่า
ค่ะ พอ พอเพิ่มมูลค่า
ถ้าเอาไว้นานก็เสียอีก
ก็ทำเป็นอ่า
ดังนั้นเนี่ย
บ่มเป็นไวน์ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีก
ผมเคยไปดูงานการทำไวน์ที่ประเทศจอร์เจียกับอีกหลายประเทศนะ
ค่ะ
ดูแล้วมันไม่ได้ยากเลยถ้าคุณมีองุ่นที่ดีนะฮะ
ค่ะ
พอคุณทำไวน์เสร็จไวน์เนี่ยยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ เคยไปดูที่ประเทศจอร์เจียแล้วก็เกาะแบบมอลตานั่นก็ทำไวน์อร่อยมากผมก็เลยคิดว่าเนี่ยมันก็
ค่ะ
ก็ส่งเสริมได้อย่างเงี้ยนะครับแนะนำส่งเสริมได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งของของสังคมที่ช่วยกัน
ค่ะ
นะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
โอเคขอบคุณมากครับ